หลังข้างหน้ามีครับ มีตัว มีตัว โอ้ มีตัวครับ มีตัว อุ้ย แรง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  ดุกครับ ดุก ดุก ครับ สวัสดีครับ วรห้วยป่าไร่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะมาปักเบ็ดนะครับ นะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ ที่จะปักสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ลองลุ้นไปด้วยกันนะครับ ว่าบริเวณตรงนี้นะครับ จะได้กี่แต้มนะครับ สำหรับบริเวณตรงนี้นะครับ ครับ สำหรับตอนนี้นะครับ บรรยากาศนะครับ ฝนนะครับ ก็เริ่มตั้งเค้ามาเรื่อยๆนะครับ ดูบรรยากาศของฝนนะครับ ฝนนะครับ ที่กำลังมานะครับ ตอนนี้นะครับ หลังจากปักเบ็ดเสร็จครับ ฝนก็ได้เทลงมานะครับ ที่นี่ก็ช่วงนี้ก็ประมาณเกือบจะ 6 โมงนะครับ ตอนเย็นนะครับ ซึ่งฝนก็ได้หยุดลงไปแล้วนะครับ ตอนนั้นก็คือปักเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ฝนก็ตกลงมาก็เข้าไปในบ้านนะครับ ที่นี่ก็ออกมาเดินดูนะครับ ว่าเบ็ดที่ปักไว้นะครับ จะมีสภาพเป็นแบบไหนนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ฝนก็ตกลงมาอย่างแรงนะครับ ครับ มีรอยตีนะครับ มีรอยตีครับ แต่บ่ติดนะครับ จะมีตัวหรือบ่มีครับ แต่ว่าเป็นน้ำขุ่นๆนะครับ เหมือนกับสายจะตึงๆนะครับ โอ้ มีตัวครับ มีตัว โอ้ นะครับ ตัวแรก ตัวแรกครับ ตัวแรก โอ้ ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ ใหญ่ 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 ใหญ่นะครับ ใหญ่ หมานครับ หมาน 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 หมานครับ ตัวแรกหมานเลยครับ นี่ประมาณสักเกือบบ่ถึง 6 โมงนะครับ ได้แล้วครับ ตัวแรกครับ หมานนะครับ โอ้ หมาน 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 หลังแรกแล้วครับ หมานนะครับ หมานแล้ว หมานแล้วนะครับ ครับ บริเวณตรงนี้นะครับ หลังหน้าครับ หลังหน้าถูกครับ หลังหน้ามีครับ มีตัว มีตัว โอ้ มีตัวครับ มีตัว อุ้ย แรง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  ดุกครับ ดุก ดุก ไซส์ใหญ่ๆครับ ไซส์ใหญ่ๆ เหมือนกันเลยครับ ใหญ่ๆเลยนะครับ ครับ สำหรับตอนนี้นะครับ ได้แล้วครับ สองแต้มนะครับ ได้สองแต้มนะครับ นี่ยังบ่ถึง 6 โมงนะครับ ครับ ผมจะพาไปดูนะครับ ว่าปลาที่เขาขึ้นมาบนนานี่เขามาจากไหนนะครับ จะพาไปดูนะครับ ครับ สำหรับที่บริเวณที่ปักเบ็ดนะครับ ก็คือบริเวณตรงนี้นะครับ บริเวณตรงนี้ครับ ที่ได้ปักเบ็ดนะครับ เมื่อกี้ได้สองแต้มนะครับ ครับสำหรับปลานะครับก็ถ้าจะขึ้นมาจากจุดนี้นะครับที่ทำให้ปลาขึ้นมานะครับหนองจุดนี้ก็ความกว้างประมาณ 70-80 ไร่นะครับ ครับปลาก็เลยขึ้นจากนะครับ มันจะมีท่อนะครับ เขาจะมีท่อมานี่นะครับ ท่อล่องขึ้นมานี่นะครับ ล่องมานี่นะครับ มาออกนี่นะครับ เพื่อจะเข้าไปยังผืนนานะครับ ผืนนาก็อยู่ข้างหน้านะครับ ผืนนาที่ผมได้ปลาเมื่อกี้2แต้มนะครับปลาน่าจะขึ้นมาได้หลายวันแล้วนะครับ ครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับมาลุ้นไปด้วยกันนะครับ ว่าจะได้เห็นกี่แต้มนะครับ เป็นปลาไหลนะครับปลาเอียนนะครับ ปลาไหลนะครับ ช่วงนี้ครับยังกินอยู่นะครับปลาเอียนก็ยังกินอยู่ สำหรับตอนนี้นะครับกับฝนก็ได้ตกโปรยปลายลงมาอีกแล้วนะครับ ครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับ ลองลุ้นไปด้วยกันนะครับ ว่า บริเวณหมายตัวนี้ครับจะได้แหมกี่แต้มนะครับ ครับสำหรับตอนนี้นะครับ ก็ได้เวลามาเดินดูเบ็ดนะครับ สิ่งท่ามกลางตอนนี้ครับกับฝนก็ตกนะครับ ตกลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็ยังบ่ฮู้เหมือนกันนะครับว่า สำหรับค่ำคืนนี้จะได้แหมกี่แต้มนะครับ หลังนี้นะครับ เหมือนกับ จะถูกนะครับ อันนี้ถูกนะครับ เป็นปลาไหลนะครับ ส่วนมากจะเป็นปลาไหลนะครับ ถูกนะครับ ปลาไหลนะครับ เหมือนสีตึงๆนะครับ แต่ไม่รู้จะตึงแบบไหนนะครับ โอ้มีตัวครับมีตัว แต้มแรกนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ หลังนี้ก็ ถูกนะครับ หลังนี้ถูกนะครับ หลังนี้ก็ถูกอีกนะครับ ครับ ผมต้องขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตเฉพาะทายเฉพาะหลังที่ถูกนะครับ ขออนุญาตทายเฉพาะหลังที่ถูกนะครับ หลังนี้ก็ตัวใหญ่นะครับ สภาพนะครับที่เขา ดึงไปนะครับ หลุดนะครับ หลังนี้ครับหลุดครับ หลังนี้นะครับ หลังนี้ก็ถูกนะครับ หลังนี้ก็ถูกนะครับโอ้เป็นปลา เป็นปลาหมอนะครับ หลังนี้นะครับ ครับสำหรับรอบแรกนะครับ รอบแรกผ่านไปนะครับ ก็ได้อยู่นะครับ ปลาดุกนะครับ2แต้มนะครับใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ปลาสะเด็ดหรือว่าปลาหมอนะครับ1แต้มแล้วก็ปลาไหล1แต้มนะครับ รวมรอบนี้นะครับ ได้อยู่ทั้งหมดอยู่4แต้มนะครับ ครับผมหลังจากเมื่อคืนนะครับ ก็ได้มาเดินดู1รอบนะครับ เนื่องจากว่าฝนตกนะครับ ฝนตกแบบบ่หยุดเลยนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับ ก็ได้เวลานะครับ จะเดินดูเบ็ดนะครับ โอ้ หลังแรกครับ หลังแรก ครับหลังแรกมันตอนเช้านะครับ หลังแรกนะครับ นี่คือหลังแรกนะครับ หลังแรกเจ๊านี้นะครับ มาแล้วนะครับ หลังแรกก็มาแล้วนะครับ ครับ หลังจากเดินดูนะครับ ก็ได้มาหนึ่งแต้มแล้วนะครับ โอ้โห หลังนี้นะครับ หลังนี้เกิดหยังขึ้นนี่ ครับ ดูสภาพนะครับ แต่จะมีตั๋วหรือบ่มีก็ยังบ่ฮู้นะครับ เป็นปลาไหลนะครับ โอ้ย ปลาไหลอีกแล้วนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เหลือหลังสุดท้ายนะครับ หลังสุดท้าย โอ้ หลังสุดท้ายมีตั๋วนะครับ บ่ฮู้จะเป็นปลาหยังนะครับ หลังสุดท้ายมีตั๋วนะครับ เออ เป็นปลาหมอนะครับ ครับ เป็นปลาหมอนะครับ หลังสุดท้ายนะครับ ครับ สรุปผลงานนะครับ ตอนเจ๊านะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ตอนเจ๊าที่มากู้เบ็ดนะครับ ก็ได้อยู่นะครับ สี่แต้มนะครับ ก็เป็นปลาไหลนะครับ ปลาไหลสองแต้ม ปลาหมอหนึ่งแต้ม แล้วก็ปลาดุกหนึ่งแต้มนะครับ ครับ สำหรับเช้านี้นะครับ ครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับผมนะครับ วรห้วยป่าไร่นะครับ ขอบคุณครับ